สวัสดีครับ แม่ไลสไตล์แชนแนลครับผม พบกับผมบ่าวกึ่มครับ มื่อนี้บ่าวกึ่มไปเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเนาะครับเนาะ ก็เลยเก็บบักบวบมานำ พอได้เห็ดปวกจิกมานำครับผม บ่าวกึ่มก็เลยสิพามาเฮ็ดแกงกินแซ่บๆครับ สิเฮ็ดแกงแล้วก็สิป่นเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นเรามาเฮ็ดแกงก่อนครับ มาใส่พอดี เครื่องแกงบ่าวกึ่มตำหลายอยู่ว่าแต่ว่าบ่ใส่เบิดดอก ผู้เฒ่าสิกินบ่ได้เนาะครับเนาะ เครื่องแกงก็มีเกลือ พริก หอมแดง ตะไคร้นี่นะครับ ใส่ลงไป
บ่ได้เล่นอันนี้ บ่ได้เล่นโทรศัพท์
เอาเห็ดใส่ลงไปโลดครับ เห็ดปวกนี่เป็นเห็ดปวกจิกนะครับเด้อ บ่าวกึ่มเอามาแม่ใหญ่เพิ่นก็เด็ดขาเด็ดตีนออกโลด มันล้างยากเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ได้เด็ดตัดตีนออกเบิด ทีนี้วิธีการล้างบ่าวกึ่มก็ลวกน้ำร้อนเด้อครับเด้อ ลวกน้ำร้อนแล้วเราก็ล้างน้ำดีสักสองน้ำก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม วิธีง่ายๆในการล้างเห็ดครับ นี่ครับ ได้แล้วก็สิขาวหล่อนแกกแซกจังซี่ล่ะ ใส่ลงไปเลย ไอ้ที่สิป่นบ่าวกึ่มแบ่งไว้แล้วครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ แต่ว่าตอนนี้เบิ่งแกงก่อนเนาะ หลายเติบเด้
ใส่ปลาร้าใส่แจ่ว ใส่ให้กินเป็นแนว โอ้ย
ปรุงเครื่องรสครับ ง่ายๆด่วนๆครับผม น้ำปลาร้าใส่ลงไป
ใส่ปลาร้าแซ่บ
เดี๋ยวนวดเติบ ปลาร้าบ่ค่อยเข้ม ใส่จักสองทัพพีนะครับเนาะ สูตรผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกว่า แกงหอยอย่าให้เผ็ด แกงเห็ดอย่าให้เค็มนะครับเนาะ แป้งนัวใส่ลงไปโลดครับ จวดๆเติบ ก็บ่จวดเติบดอก ธรรมดานี่ละ น้ำปูน้ำปลาเดี๋ยวก็ใส่ครับ เดี๋ยวรอให้เดือดขึ้นมา เอาชิมรสชาติก็ใส่ทีหลัง
ป้าสิพาขี่รถจักรยานไปบ้านปะ ขี่รถจักรยานไปบ้านปะ
บ่ต้องต้มโดนดอกเด้อครับเด้อ เพราะว่าเห็ดเฮาลวกแล้ว ถ้าว่าเดือดจักหน่อยเฮาชิมรสชาติก็เอาผักโพใส่แล้วครับ พอแล้วนี่ เดี๋ยวบ่าวกึ่มชิมรสชาติก่อนนะครับเด้อ
มันมีหม่องเหยียบอยู่ดอก
เปิดไฟนั่น ป้ามือเปิดไฟ
อยากจางอยู่ครับ แต่ว่าน้ำปลาร้าพอละเด้อ บ่าวกึ่มใส่น้ำปลาจักหน่อย แกงหอยยายเผ็ด แกงเห็ดยายเค็มคือว่านั่นล่ะ แล้วเรียบร้อยกับผักอีตู่ลาวกับผักขะโคเลยครับผม นี่ ง่ายๆ ครับ ใส่ยานางก็ได้นะครับเด้อ แกงอันนี้บ่าวกึ่มเอาด่วนๆ เฮ็ดคลิปค่ำๆ คือว่านั่นล่ะ ยานางก็บ่ได้เก็บ บ่ใส่ยานางก็แซ่บไปอย่างหนึ่ง ใส่ยานางก็มันสิบ่รั่วเนาะครับเนาะ นี่ เมนูบ้านๆ อาหารตามป่าตามดงตามหัวไร่ปลายนาเนาะครับเนาะ บ่ได้ซื้อได้หาดอก หมานไปพ้อก็เอามาคือว่านั่นล่ะ ที่แรกบ่าวกึ่มว่าสิแกงบักบวบ พอดีมีเห็ดก็แกงเห็ดดีกว่าเนาะครับเนาะ ซิมรสชาติอีกเทื่อนึงดู โอ้ คักแล้วครับผม นะครับ ตักให้เบิ่ง นี่ แกงเห็ดปลวกจิกครับผม แซ่บนัว ง่ายๆ บ้านๆ ง่ายๆ สไตล์บ่าวกึ่มครับผม ไปเบิ่งอันป่นกันครับบัดนี้ หลังจากเฮ็ดแกงแล้ว บัดนี้เฮามาเฮ็ดป่นครับผม ป่นเห็ดปลวกแซ่บๆ เนาะ นี่ แมงก็ลงมาอีกละ บ่าวกึ่มเฮ็ดคลิปค่ำเนาะครับเนาะ ถ้าบ่เปิดไฟส่องก็บ่เห็นหุงอีกละ มันบ่ชัดบ่แจ้ง ตำ เอาเห็ดใส่เลยครับ นี่ เห็ดปลวกจิก บ่าวกึ่มแบ่งไว้ป่นตั้งบักหลายเติบเด้ เอา ลวกครับ ก็ลวกเอาละครับ ลวกพร้อมกันครับ ที่บ่าวกึ่มสิเฮ็ดแกงนั่นล่ะ แมงอิหยังบินโลก ตำใส่ลงไปโลดเด้อ มันเป็นหยังดอกแมงอันนี้ บ่แม่นแมงแคง แมงหยังก็ล่ะ เอิ้นแมงชีปะขาวนะเนาะครับเนาะ ฮอดยามหนาวเพิ่นสิออกมา ปรุงเครื่องครับ น้ำปลาร้าใส่ลงไป แป้งนัว จวด นาวจักหน่อย แล้วแต่ผู้มักเด้อครับเด้อ บางคนเพิ่นสิบ่ใส่บักนาว มันใส่จักหน่อยก็แล้วกัน น้ำปลาใส่ลงไปโลด หยอดทีนึง เห็นเด้อ ทับพี่ก่อน เอาเครื่องดีๆ โอ้ย มากึมก็ได้ จับบ่ถนัด เห็นบ่ล่ะ เคลื่อนบ่ล่ะ ครก ขั้นตอนสุดท้าย หอมผักชีหอมเปรย์ใส่ลงไปครับผม นี่ เห็นหุงบ่ล่ะ เห็นที่ดอกเนาะ มากึมคือสิบ่ได้กินโซ่ดอกเด้อครับเด้อมื้อนี้ มันมืดมันค่ำ ก็สิได้เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ แอวอีหยังน้อ สาวหล่าก็ได้ค่ำมืดเด้อ แมงขี้ปลาขาวครับเนี่ย บ่เป็นหยังดอก พูดถึงว่าตามหลักนะ เดี๋ยวขออนุญาตหยวกคักๆก่อน ครกสิโดดหนี ชิมรสชาติเบิ่งดูล่ะ เอา ชิมรสชาติก่อน โอเค แซ่บพอดีครับผม เนี่ย คักบ่ คักบ่ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึมนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนำ เพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย